เพื่อนๆนะครับ วันนี้ แมงกินูนมันมาจับที่ต้นหว้าข้างๆบ้านนะครับเดี๋ยวพามาจับแมงกินูนกัน ดูเลยมาดู เห็นไหม ผ้าปูนะครับ ผ้าปูมาเก็บ โอ้โห โอ้โหดูดิ เพื่อนๆที่มันตกลงมามากองอยู่เนี่ย ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเขย่า ข้างบนนะครับให้มันร่วงลงมาเดี๋ยวมาคอยติดตามกันว่ามันจะ เยอะขนาดไหนนะครับผมจะขึ้นไปเขย่าก่อน เอาไฟห้อยไว้ข้างล่างตรงนี้นะครับ โอ้โห โอ้โหลงมาเยอะมากเพื่อนๆ ดูดิ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยมันตกลงมาเต็มเลย กองป้าเลยเนี่ย ครับ นี่แค่เขย่า ใกล้ๆนะครับนี่ ดูดิเป็นกองเลย โอ้ เห็นไหม เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปเขย่าข้างบนนะครับ เดี๋ยวต้องขึ้นไปเขย่าข้างบนเดี๋ยว ลงมาใหม่ เพราะกิ่งบนเราเขย่าไม่ถึงนะครับ ผมจะขึ้นไปเขย่ากิ่งบนดู โอ้โหเพื่อน ดูดิดูดิ มาดู ดูดิ ดูดู เนี่ย ดูดิ มันร่วงลงมา เนี่ย เป็นกอบเลย ก็ว่าเราเห็น ตอนเย็นได้ยินเสียงนะครับดังบึ้งบึ้งบึ้ง มันมากิน ใบโยนี่เองนะครับ โอ้โห ดูเป็นโกงเลย กองเลยเพื่อน จับไม่ทันนะครับ บินไปก่อน โอ้สุดยอดเลย เต็มเลย ลงอยู่ครับ มันน่าจะบินไปหน้าบ้านเยอะ มันบินไปไฟหน้าบ้านน่าจะเยอะอยู่ โอ้สุดยอดเลย นะครับ โอเคเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยว ยอด เดี๋ยวติดตามกัน โอ้เพื่อนๆ ไม่ต้องเขย่าเลยนะครับเขามาเองเขาดูดิ ดูบินเข้ามาอย่างเงี้ย โอ้เนี่ยครับนี่ เนี่ยเก็บได้อย่างเยอะแล้วนะครับ โอ้ดูดิ เก็บมันมากดูบินลงมา เอาไฟเปิดไว้ตรงนี้นะครับนี่ ไฟเปิดเอาไว้ตรงนี้เขาบินลงมากองอยู่ตรงนี้เลย เก็บเอาเก็บเอาเนี่ยโอ้ หนุกมาก <laughs> มาเด้อใครมาช่วยเก็บ โคตรมันเลยเนี่ย โอ้โห เนี่ยกอบเอากอบเอาเลยนะครับนี่ เขาบินตกลงมาเองนะครับ ไฟเปิดเอาไว้เพราะเขามากิน เนี่ยเราผมจะส่องให้ดูนะครับ อันนี้คือว่านะครับโอ้โหดูเขาเกาะอยู่เนี่ยนะครับเนี่ยเกาะเยอะมากเนี่ย เขามากินว่านะครับ โอ้โหอยู่ข้างบนนี้ยิ่งเยอะเลยเนี่ยโอ้โหดูดิ ดูบินตกปุ๊บปั๊บปุ๊บปะเลย โอ้ โหนี่เพื่อน ยอด นี่ครับนี่โอ้จะขึ้นกระมังแล้ว อุ้ย บินลงมาต่อเนื่องนะครับ <laughs> โอ้โห สุดมันเลย เอาเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อน โอ้ โห เพื่อนโอ้โห โอ้ โห นี่
ไม่เหย่าเนี่ย
ไม่ได้เขย่า เปิดไฟไว้มันบินลงมาเต็มเลยอ่ะ
ได้หลายยัง
โอ้โห ได้เยอะล่ะ เต็มเลยอ่ะ นี่ครับเพื่อนๆ โอ้ ไม่ต้องเขย่าเลยนะครับเขาบินลงมา เขาเห็นแสงไฟนะครับ มาก จริงๆ โอ้โห เพื่อน เกาะเต็มตัวเลย เต็มหัวเลย
โอ้ไม่ใช่หรอมั้งกี่ดอกกัน
เกาะเต็มไฟฉายตรงนี้เลย
โอ้ได้หลายเถอะวะ
ดูบินลงมาดิ โอ้โห ดูดิ
เอ้ยมันต้องเขย่าหน่อย
กรอบ เอากรอบเอาอ่ะ
เต็มเลย
ไม่ต้องเขย่า มันบินลงมามันเก็บเลย
เด้อ
โอ้
ตัวใหญ่เลยนะ
มาไงเยอะแยะเลย
แล้วมันมีอยู่ก็ต้นมะขามเลยนะ
โอ้เข้าเต็มคอเสื้อเลยนะเพื่อนๆ มันอยู่ ถ้าเขย่านะรับรองเลยลงมาแบบ
เทียบเลยนะ
กระหน่ำเลยอะ เมื่อกี้เขย่าดูสองที โอ้โห ร่วงเต็มเลยอะ เนี่ยเขย่าดู
ไอ้นี่มันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ต้องเขย่าเนี่ยเห็นไหม มันจะตกลงมาใส่ไฟเลยนะ
โอ้โห เนี่ยมันอยู่ข้างบนนู้นนะโอ้โหบินเต็มเลย ข้างบนเต็มเลยเพื่อนๆนะครับ โอ้สุดยอดเดี๋ยวจะเขย่าก่อน เขย่าก่อนนะครับ
เฮ้ยแม่งเยอะจริงๆ
โอ้ย เฮ้ย เขย่าลงมามัน
บานเลย
โอ้
คนก็ขอบเลย
มันจับไฟฉาย โอ้โหเข้า เต็มตาเต็มหูเลย เนี่ย
เฮ้ยพรุ่งนี้กว่าชุดใหญ่มั้งอ่ะ เอ้ยต้องกินก่อนหรือไม่ค่อยไปไหม
ไปไหน
เนาะ
ไปไหนอะ
บอกว่าค่อยไปหากิน
หัว
เนาะ
ว่าตอนเช้าดิ
เออ
เออ
กินก่อนดิโอ้ นี่ล่ะ
ครับอุ้ย
ตอนที่เรากินมันน้อยไปเนาะ มันเลยแบบ
โอ้ยเพื่อน นี่
เหี้ย
โอ้ย ดู ดูนะครับนี่ แมงกินนุนทั้งนั้นนะครับ โอ้โห นี่ มหาศาล นะครับนี่ดูดิ ดูเขาลงมา แต่จะเขย่าให้ดูนะ เดี๋ยว เนี่ยขยับเบาๆอย่างเงี้ย ดูดิ อยู่บนต้นหว้านู่นอยู่ข้างบนนู่นเยอะนะครับ นี่ ดูดิ ดูเขาร่วงลงมาดิ เป๊ะปุ๊เป๊ะเรื่อยๆโอ้หอบเลย ขึ้นมาเขย่าสองรอบ โอ้สุดยอดเลยเพื่อนๆนะครับ ทำเลยทำเลย ไม่เจอแล้ว โอ้ มาก น่าจะ เบาๆแล้ว ครับ หมดแล้วเราก็คงเอาเท่านี้ก็พอแล้ว เอาไว้วันหลัง
ใช่
เดี๋ยวไว้วันหลังกินด้วยครับ
คือแม่งเยอะชิบหาย เนาะ
โอ้เพื่อนๆดูมันบินเข้ามา นี่ดูจับตามผนังนี่เต็มเลยนะครับ โอ้โห ดูเกลื่อนเลยนะครับ โอ้เยอะมาก นี่เราจับมาเมื่อกี้นะครับ พอดี บ้านติดผนังใกล้ๆต้นหว้านะครับ ได้ยินเสียงตอนเย็นเอ๊ะมันดังก็เลยลองไปดูสุดยอดครับดูดิ โอ้ สุดยอดเพื่อนๆแก้ว